อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์จัมโบ้นะครับ เบอร์จัมโบ้กอนี้กำลังเพิ่งอายุได้ประมาณปีเศษๆนะครับ ปีกับประมาณสักสามเดือนนะครับ อ่าจะเห็นว่าลักษณะข้อดีของเบอร์จัมโบ้นี่เขาจะให้หน่อ หน่อและลำที่ว่าใหญ่เร็วนะครับ เร็วกว่าทุกๆเบอร์ แล้วก็ด้านล่าง ของเบอร์จัมโบ้นี่จะไม่ค่อยมีกิ่งแขนงก็คืออ่าพันธุ์นี้มีข้อพิเศษคือหน่อใหญ่ แล้วก็กอไม่รกนะครับ ให้ผลผลิตสูง สามารถ ขยายพันธุ์ได้โดยวิธีการชำกิ่งตอนกิ่ง และก็ขุดแยกเหง้า วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตอนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์จัมโบ้ที่กิ่งแขนงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง อ่าดูที่กิ่งแขนงนะครับ ว่าเขามีรากอากาศออกมาหรือยัง อย่างกิ่งนี้จะเห็นว่ามีรากอากาศเริ่มออกมาจะเห็นเป็นสีขาวนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้เราจะตอนได้ทันที นะครับ ก็สามารถนำขุยมะพร้าวที่เตรียมไว้นะครับ มาหุ้มได้เลยนะครับ ขุยมะพร้าวนี่เราก็จะแช่น้ำหนึ่งคืนให้ชื้นนะครับ แล้วก็เอาบรรจุถุง นะครับ อ่า ก็จะเริ่ม ตอนให้เห็นนะครับ ขุยมะพร้าวนี่เราอาจจะใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆหรืออาจจะผสม กับขี้เถ้าแกลบก็ได้นะครับ บีบน้ำออกให้หมาดๆนะครับ แล้วก็ ถ้ามันมีกิ่ง อ่าเล็กๆที่ว่าเกะกะเราก็ตัดแต่งทิ้งได้นะครับ จะได้หุ้มง่ายขึ้น ให้ส่วนที่รากขาวสัมผัสกับ ความชื้นของขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะทำให้รากเขาออก ยาวเร็วขึ้น เชือกที่ใช้นี่ถ้ายาวหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เรามัดง่ายขึ้น ใช้เชือกฟางหรือว่าเคเบิลไทก็ได้ อ่าเสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็ใช้ได้ละ